สนามเลือกตั้งนายกอบจรวมถึงสมาชิกอบจทั่วประเทศแทนชุดปัจจุบันซึ่งจะครบวาระ สี่ ปีในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังมีการคาดการณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงแม้จะเหลือระยะเวลาอีกราว แปด เดือนข้างหน้าแต่ขณะนี้การแข่งขันสนามท้องถิ่นเริ่มมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลได้เปิดตัวผู้สมัครกันไปบ้างแล้วไม่เว้นแม้แต่ดินแดนอีสานใต้อย่างศรีสะเกษที่เริ่มเห็นสัญญาณจากเจ้าถิ่นอย่างพรรคภูมิใจไทยเช่นกันโดยวันก่อนอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยนำทัพรัฐมนตรีในสังกัดพรรคภูมิใจไทยรวมถึงสสและอดีตสสลงพื้นที่ศรีสะเกษเพื่อมอบนโยบายต่อหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยช่วงหนึ่งบนเวทียังมีการแนะนำตัวสามทายาทบ้านใหญ่ทั้งสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีศึกษาธิการในฐานะอดีตสสศรีสะเกษไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยและอาสพลสันไตรภพสสศรีสะเกษคนปัจจุบันถึงแม้อนุทินจะชิงออกตัวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่ใช่ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองตามที่โฆษกประกาศไว้แต่เป็นการมารายงานตัวกับประชาชนชาวศรีสะเกษซึ่งแน่นอนว่าหลายฝ่ายกำลังจับตาไปที่การเตรียมความพร้อมของพรรคภูมิใจไทยต่อสนามนายกอบจจะออกมาอย่างไรเพราะที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่าผลการเลือกตั้งอบจศรีสะเกษก็ผูกขาดโดยวิชิตไตรสรณกุลมายาวนานถึงหกสมัยกินเวลากว่า ยี่สิบ ปีโดยการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิชิตรักษาแชมป์ไว้ได้ด้วยคะแนน สองแสนสามหมื่นเก้าสิบห้า ทิ้งห่างลำดับสองแบบไม่เห็นฝุ่นคือวัชระจันทราภานุกรที่ได้ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบห้า คะแนนขณะที่การเลือกตั้งสนามใหญ่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านใหญ่ไตรสรณกุลจากเดิมแยกเป็นสองสายสองพรรคก็ปิดดีลด้วยการผนึกกำลังบ้านใหญ่ลงสมัครผู้แทนในนามพรรคภูมิใจไทยประกอบด้วยเขตสี่อุดมลักษณ์เพ็งนรพัฒน์น้องสาววิชิตเขตห้าธีระไตรสรณกุลพี่ชายวิชิตขณะที่กวางไตรสุรีลูกสาววิชิตลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เก้าในนามพรรคภูมิใจไทยส่วนเขตที่เหลือภูมิใจไทยส่งผู้สมัครโฟกัสไปที่กลุ่มทายาทบ้านใหญ่รวมถึงอดีตสสและอดีตผู้สมัครสสที่ลงแก้มือกับคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเขตหนึ่งสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติอดีตสสลูกชายฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรตินายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีสะเกษเขตสามธนากิจไพบูลย์ชัยอดีตผู้สมัครสสและเขตแปดอาสพลสันไตรภพอดีตสส ซึ่งการเลือกตั้งเวลานั้นเกิดเกมบู๊ห้ำหั่นระหว่างพรรคเพื่อไทยที่ปิดเกมไล่หนูตีงูเห่าไม่ต่างจากภูมิใจไทยที่ใช้กลยุทธ์เสาเข็มพลังหนูเข้าสู่เช่นกันแต่ผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยได้สสไปถึงเจ็ดเขตจากทั้งหมดเก้าเขตขณะที่ภูมิใจไทยได้สสมาเพียงสองเขตเท่านั้นแต่สิริพงษ์ก็ได้รับการปลอบใจด้วยตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีศึกษาขณะที่กวางไตรสุรีถึงแม้จะอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ลำดับ safe zone แต่ก็ยังไม่ได้เป็นสสก็ได้รับตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยแต่การเลือกตั้งนายกอบจ.ศรีสะเกษครั้งต่อไปน่าติดตามว่าฝั่งวิชิตที่ชนะเลือกตั้งนายกอบจ.มากว่า ยี่สิบ ปีจะลงสมัครอีกครั้งหรือไม่เพราะบ้านใหญ่ไตรสรณกุลก็มีเดิมพันสูงลิ่วต่อการรักษาแชมป์สนามท้องถิ่นเป็นสมัยที่เจ็ดเพราะอีกด้านก็เป็นฝั่งพรรคเพื่อไทยถึงแม้จะอยู่ในสถานะพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยก็ตามแต่ในสนามท้องถิ่นก็ไม่มีฝ่ายใดยอมให้กันโดยเฉพาะฐานเสียงสนามใหญ่เลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรคเพื่อไทยมีคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ทั้งเก้าเขตในศรีสะเกษก็เป็นโอกาสที่จะตั้งเป้าชิงเก้าอี้นายกอบจ.มาจากพรรคภูมิใจไทยได้ทุกเมื่อดังนั้นสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ศรีสะเกษกำลังเป็นความท้าทายของพรรคภูมิใจไทยและบ้านใหญ่ไตรสรณกุลท่ามกลางความเคลื่อนไหวจากพรรคก้าวไกลที่ขยับรุกคืบเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจ.เพื่อเปิดหน้าท้าชิงกับแชมป์เก่าในหลายจังหวัดไปด้วย